ตอนที่ 1905 หลิงฮั่นเป็นคนประเภทที่จะมีแรงจูงใจมากขึ้นเมื่ออยู่ภายใต้แรงกดดัน เหลือเพียงเม็ดยาเม็ดสุดท้าย แต่เขากลับยิ้มออกมาด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง ด้านนอกห้องหลอม นอกจากหลิงฮั่นแล้วยังมีอีก9คนที่ทำการหลอมเม็ดยาเสร็จแล้ว และเหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อย ก่อนเวลาการแข่งขันจะหมดลง อย่างไรก็ตามภายในห้องหลอมเม็ดยา เนื่องจากเพราะว่านี่เป็นห้องเร่งเวลา เพียงอย่างเดียวก็พอแล้ว ที่จะทำให้หลิงฮั่นทำการกลั่นวิญญาณขั้นสองได้สำเร็จ สายตาของทุกคนจับจ้องไปยังหลิงฮั่นช่างน่าขัน การแสดงออกของลูเซียนหมิงเต็มไปด้วยความรังเกียจกับการกลั่นวิญญาณถึง2ครั้ง ในการกลั่นครั้งแรกของหลิงฮั่นนั้น เขากลับทิ้งเม็ดยาไป การกระทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ต้องเป็นเพราะว่าเขาสามารถบรรลุการกลั่นวิญญาณขั้นแรกได้เท่านั้น และนั่นก็เป็นสาเหตุที่แท้จริงที่เขาจงใจโยนเม็ดยาทิ้งไป เพื่อปกปิดความจริงที่ว่าความสามารถของเขาไม่เพียงพอ หลิงฮั่นใช้เวลาเพียง 4-5 ปีในการฝึกฝนการกลั่นวิญญาณขั้นแรกให้สำเร็จ สิ่งนี้มันก็น่าทึ่งมากแล้ว แต่ปัญหาก็คือการประเมินเม็ดยานั้นจะต้องเป็นเม็ดยาที่ยากและมีการกลั่นวิญญาณขั้นสอง ถ้าเช่นนั้นแล้ว ไม่ว่าการกลั่นวิญญาณขั้นแรกของเจ้าจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน มันก็เปล่าประโยชน์ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไม ลู่จินจึงต้องทำการทำข้อตกลงกับปรมาจารย์จิวเฉิงเป็นระยะเวลา3ปี นั่นเพราะว่าไม่ว่าหลิงฮั่นจะเก่งกาจแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถบรรลุการกลั่นวิญญาณขั้นสองได้สำเร็จภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ และแม้แต่ปรมาจารย์นักปรุญญาจิวเฉิงเองก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อย หลิงฮั่นเขาไม่มีทางถอยแล้วจริงๆ และเขาจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวกันล่ะ ปรมาจารย์จิวเฉิงเป็นกังวลเป็นอย่างมาก หากเป็นเขาเองที่ทำการหลอมเม็ดยา เขาจะมีความมั่นใจมาก ทว่าตอนนี้เขาเองก็อดที่จะประหม่าไม่ได้ จนมีเหงื่อหยดเต็มฝ่ามือ ศิษย์ตัวน้อยคนนี้ของเขาชอบทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นจริงๆ การกลั่นวิญญาณครั้งแรกเสร็จสมบูรณ์ มีรอยยิ้มผุดขึ้นมาบนใบหน้าของหลิงฮัน ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา เขาได้ขัดเกลาทักษะในการกลั่นวิญญาณขั้นแรก ค่อยๆไปสู่ระดับที่สมบูรณ์แบบ ยิ่งไปกว่านั้น เทคนิคนี้เขาก็คิดค้นขึ้นมาเอง นี่มันน่าทึ่งเป็นอย่างมาก หมายความว่ามันเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถทำการสร้างเทคนิคการกลั่นวิญญาณที่เป็นของเขาเองเพียงคนเดียว ในตอนแรกก็ยังมีข้อบกพร่องเพียงเล็กน้อย แต่หลังจากการกลั่นวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ไม่กี่ครั้งที่ผ่านๆมา และภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาล เขาก็ประสบความสำเร็จในการกลั่นวิญญาณขั้นแรก การกลั่นวิญญาณขั้นแรกสมบูรณ์แบบ เอาล่ะ มาเริ่มการกลั่นวิญญาณขั้นที่สองกันเถอะ หลิงฮั่นสะบัดฝ่ามือของเขาเพื่อให้เม็ดยาลอยขึ้น ทันใดนั้น เปลวเพลิงก็พุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา กลายเป็นเชือกหลายเส้นที่ประสานเข้าด้วยกัน ราวกับใยแมงมุม หลิงฮั่นมีสมาธิเป็นอย่างมาก เขาลืมไปแล้วว่านี่คือการทดสอบ และเป็นเพียงแค่การหลอมเม็ดยาเท่านั้น สภาวะของเขานั้นเข้าใกล้กับเต๋าอันยิ่งใหญ่ ไร้ตัวตน และเป็นธรรมชาติ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นฉากนี้ นักปรุงยาจำนวนมากก็ตกใจ สภาวะเช่นนี้เกิดขึ้นได้ยากเป็นอย่างมาก และสามารถทำให้เม็ดยาที่หลอมจะมีระดับที่สูงกว่าปกติ ราวกับว่าสวรรค์และโลกกำลังให้ความช่วยเหลือเขา ในกรณีนี้ เต่าที่ยิ่งใหญ่ย่อมถูกสกัดออกมาอย่างง่ายดายผสมผสานและสอดคล้องกับพลังของเม็ดยา พระเจ้า ภายใต้แรงกดดันจากการประเมิน ผู้เยาว์คนนี้สามารถเข้าสู่สภาวะไร้ตัวตนได้จริงๆ อย่างนั้นหรอ ให้ตายเถอะ พวกเขาถึงกับพูดไม่ออก จะกล่าวว่าผู้เยาว์คนนี้ไม่สนใจชื่อเสียงและโชคลาภ หรือเขาเกิดมาเพียงเพื่อศาสตร์ในการปรุงยาเท่านั้น นี่มันน่าทึ่งเป็นอย่างมาก การแสดงออกของหลู่เซียนหมิงและคนอื่นๆ เปลี่ยนไปอย่างมาก หลิงฮั่นสามารถบรรลุการกลั่นวิญญาณขั้นสองได้จริงๆ การกลั่นขั้นที่สองนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นกันได้ เป็นไปได้อย่างไร เวลาผ่านไปเพียงแค่3 ปี เขาไม่สามารถที่จะบรรลุการกลั่นวิญญาณขั้นแรกได้ด้วยซ้ำ แล้วเขาจะทำการกลั่นขั้นที่สองได้อย่างไร ทว่าข้อเท็จจริงสำคัญกว่าคำพูด พวกเขาถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว พวกเขาได้แต่หวังว่าคุณภาพของเม็ดยาที่หลิงฮั่นทำการหลอมนั้นจะไม่สูงมากเกินไปนัก และมาตรฐานของการกลั่นวิญญาณขั้นที่สองก็เช่นกัน ข้าคิดว่านายน้อยหลิงสามารถเข้าสู่สภาวะไร้ตัวตนได้ในเวลานั้น และเขาจะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้นำของเมืองวิถีโอสถ ใช่ มันก็หายากเกินไปจริงๆ หลายคนแสดงความคิดเห็น ข้าไม่เห็นด้วยนะ บางคนคัดค้าน การทดสอบคือการทดสอบ เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อกฎได้ นั่นสินะ อย่าบอกนะว่าเขาจะเปล่งประกายไม่ได้ ถ้าเขาไม่ได้กลายเป็นผู้นำ ความคิดเช่นนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมากเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มโต้เถียงกันไปมา แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถโน้มน้าวใจอีกฝ่ายได้ในขณะนี้ แต่ก็ทำให้หลู่เซียนหมิงและคนอื่นๆหน้าซีดด้วยความตกใจ เพราะว่าไม่เคยมีกรณีเช่นนี้มาก่อน และการทดสอบก็ยังไม่เสร็จสิ้น เกือบครึ่งหนึ่งของผู้คน พวกเขาก็มีคนที่พวกเขาสนับสนุนอยู่แล้ว ควรจะรู้ว่ายังมีนักปรุงยาจือเฉิงอยู่เบื้องหลังของหลิงฮั่น ตราบใดที่เขาพูดอะไรบางอย่างในเวลานี้ เพื่อสนับสนุนหลิงฮั่น และนั่นมันก็เพียงพอแล้วสำหรับการตัดสินใจขั้นสุดท้าย โชคดีที่ปรมาจารย์จือเฉิงไม่ได้กล่าวอะไรเลย ปรมาจารย์จือเฉิงเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวของหลิงฮั่น และเขาก็ไม่สนใจที่จะใช้กลอุบายเล็กน้อยเช่นนี้ แน่นอนถ้าหลิงฮั่นล้มเหลวในการกลั่นวิญญาณขั้นที่สองจริง เขาก็ไม่รังเกียจที่จะใช้อิทธิพลของเขาเพื่อเปลี่ยนมุมมองของบางคน เขานั้นไม่สงสัยในความสามารถของหลิงฮั่นเลย ภายในห้องหลอมเม็ดยา เวลาหนึ่งวันก็ได้ผ่านไปอย่างเงียบๆ หลิงฮั่นยื่นมือออกมาและคว้ามันเอาไว้ ตูม เปลวเพลิงก้าวสวรรค์พุ่งขึ้น ห่อหุ้มเม็ดยาระดับนิรันดร์ เปลวเพลิงนั้นรุนแรงราวกับกำลังจะเปลี่ยนเม็ดยาระดับนิรันดร์ให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ในขณะนั้น หลิงฮั่นก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง และส่งวารีพลังหยินเร้นลับออกไป วารีและเปลวเพลิงยับยั้งซึ่งกันและกัน และพลังของเปลวเพลิงก้าวสวรรค์ก็ถูกยับยั้งทันที ด้วยพลังของวารีและเปลวเพลิง เป็นการผสมผสานความเย็นจัดและความร้อนจัด สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ได้ นี่คือความเข้าใจของหลิงฮั่นในศาสตร์แห่งการปรุงยา ตูม น้ำแข็งและไฟพุ่งขึ้น จากนั้นทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความสงบ ทว่าคิ้วของหลิงฮั่นก็ขมวดเข้าหากัน เพราะเขาต้องการที่จะทำลายเม็ดยานี้ทิ้ง เนื่องจากว่ามันขาดความสมบูรณ์แบบไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตอนแรกเขาคิดว่าการกลั่นวิญญาณขั้นที่สองจะสมบูรณ์แบบ ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย และเขาต้องการจะทำการหลอมเม็ดยาอีกครั้ง เขาล้มเหลวอย่างนั้นหรอ หลู่เซียนหมิงและคนอื่นๆคิด ไม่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  ถ้าเขาล้มเหลว เม็ดยาที่ถูกหลอมขึ้นมาจะต้องถูกทำลายไป นี่จะต้องเป็นการกลั่นวิญญาณ นั่นจะต้องเป็นเพราะว่าคุณภาพของการกลั่นดีไม่พอ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมใบหน้าของหลิงฮั่นนั้นถึงได้บูดบึ้งเช่นนี้ เหล่าผู้สืบทอดอีก9คนสงบลงเล็กน้อย ความล้มเหลวนี้จะต้องทำให้ความนิยมของหลิงฮั่นลดลงอย่างแน่นอน หลังจากนั้นหลิงฮั่นก็ผลักประตูออกมา ปรมาจารย์นักปรุงยาจือเฉิงกล่าวว่า ในเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว เรามาเริ่มการประเมินระดับของเม็ดยากันเลย และกล่าวต่อว่า จะทำการสุ่มชื่อผู้รับผิดชอบในการประเมินเม็ดยา ลั่วหญิง ซื่อกง กงเทียน และรายชื่อคนอื่นๆ ขอรับ นักปรุงยาทั้ง10คนก้าวเดินออกมา พวกเขาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นนักปรุงยาระดับ3ดาว พวกเขาเดินมาอยู่ต่อหน้าของเหล่าผู้สืบทอดแต่ละคน แล้วเริ่มทำการประเมิน เวลาในการหล่อเม็ดยานั้นยาวนานมาก แต่การตรวจสอบใช้เวลาไม่นาน อย่างไรก็ตามการเลือกผู้นำในอนาคตของเมืองวิถีโอสถนั้นก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเขาจึงทำการประเมินซ้ำๆหลายครั้ง ก่อนที่จะได้ข้อสรุป ปรมาจารย์จือเฉิงกล่าวอย่างใจเย็น รายงานผลตามลำดับที่พระเจ้าเดินออกมา ผู้สืบทอดอูกัน ได้ทำการหลอมเม็ดยาวิญญาณยอดเขาสีคราม ในบรรดาเม็ดยาระดับ2ดาว ความยากในการกลั่นอยู่ในระดับปานกลาง และคุณภาพของเม็ดยานั้นมีคุณภาพสูง การกลั่นขั้นแรกสมบูรณ์แบบ และการกลั่นขั้นที่2ธรรมดา นักปรุงยาระดับ3ดาวกล่าวรายงานทันที ปรมาจารย์จือเชิงพยักหน้าและกล่าว จากนั้นเราจะใช้ผลลัพธ์นี้เป็นพื้นฐาน และกำหนดเป็น10คะแนน เพื่อลบหรือเพิ่มสำหรับการให้คะแนนในภายหลัง ขอรับ นักปรุงยาทุกคนพยักหน้า เนื่องจากเราจะเปรียบเทียบจำเป็นต้องมีข้อมูลอ้างอิง ผู้สืบทอดลู่เซียนหมิง ได้ทำการหล่อเม็ดยากระดูกหยก ในบรรดาเม็ดยาระดับ2ดาว ความยากในการกลั่นนั้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ย คุณภาพอยู่ในระดับปานกลาง การกลั่นขั้นแรกสมบูรณ์แบบ ขั้นที่2ก็สมบูรณ์แบบเช่นกัน ปรมาจารย์จือเฉิงไต่ตรองเล็กน้อยและกล่าวว่า ระดับความยากและระดับของเม็ดยาที่เสร็จสมบูรณ์ค่อนข้างแย่กว่าเล็กน้อย แต่การกลั่นวิญญาณทั้งสองนั้นสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ลู่เซียนหมิงเพิ่งเข้าสู่ศาสตร์แห่งการปรุงยาเพียงแค่200ล้านปีเท่านั้น เขาจึงสามารถเพิ่มคะแนนพิเศษได้ และคะแนนสุดท้ายคือ 11 คะแนน มีใครมีข้อโต้แย้งอะไรหรือไม่ การแสดงออกบนใบหน้าของอูกันก็ซีดลงอย่างกระทันหัน เขาไม่คิดว่าเขาจะแพ้เร็วขนาดนี้ เห็นด้วยขอรับ นักปรุงยาทุกคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ปรมาจารย์นักปรุงยาจือเฉิงไม่ได้ตั้งใจที่จะกำราบลู่เซียนหมิงแต่อย่างใด เพียงเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์ของลู่จิน ทว่าหลิงฮั่นนั้นหัวเราะเยาะภายในใจ อาจารย์ของเขานั้นชั้นเชิงในการใช้วาจานั้นไม่มีใครสามารถเทียบเคียงได้ และก็ไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้เช่นกัน เขามั่นใจว่าเขาจะชนะ ดังนั้นเขาจึงจงใจจะทำเช่นนี้ เนื่องจากการกระทำเช่นนี้ ปรมาจารย์จือเฉิงจะได้รับการสรรเสริญจากผู้คน อาจารย์ของเขานั้นเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ โอ้ไม่สิ เขาฉลาดมาก และมองการไกลอย่างลึกซึ้งตั้งหากเรา ตอนที่ 1906 ผู้สืบทอดฉินกูอยู่ได้หลอมเม็ดยาเสริมปฐพี ในบรรดาเม็ดยาระดับ2ดาว ความยากในการหลอมนั้นสูง และคุณภาพของเม็ดยาคือสูงสุดสำหรับการกลั่นขั้นแรกธรรมดา และการกลั่นขั้นที่2ก็ธรรมดาเช่นกัน นักปรุงยาระดับ3กล่าวรายงาน หลังจากที่เขารายงานเสร็จสิ้น ความโกลาหลก็เกิดขึ้นท่ามกลางฝูงชนสำหรับนักปรุงยาระดับ2ดาว ที่หลอมเม็ดยาที่มีความยากสูงสุด เมื่อทำการกลั่นวิญญาณ มันก็ยากที่จะไปยังระดับสูงสุด สิ่งนี้มันเกินความสามารถของนางจริงๆ ดีดีดี ทุกคนรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก แม้แต่ปรมาจารย์จิวเฉิงก็ยังแสดงความชื่นชม และพูดกับฉินกูอยู่ว่า เจ้าได้ก้าวเข้าสู่ระดับแบ่งแยกวิญญาณเมื่อ 300,000 ปีก่อน เป็นไปได้หรือไม่ว่าการแยกวิญญาณครั้งแรกของเจ้านั้น ถูกเปลี่ยนด้วยองค์ประกอบทั้ง5ของสวรรค์และโลก ตามการคาดเดาของปรมาจารย์นักปรุงยาจิวเฉิง เขาก็สามารถเดาผลลัพธ์ได้ทันที แต่สำหรับการจัดตำแหน่งขององค์ประกอบที่แน่นอนนั้น แม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถตัดสินคุณลักษณะเฉพาะได้ เจ้าค่ะ ฉินกูอยู่ตอบกลับด้วยความเคารพทันที จิตวิญญาณอย่างของข้าคือแก่นแท้ของน้ำและไม้ ทุกคนแสดงความอิจฉา จิตวิญญาณอย่างชนิดนี้ ไม่ได้มีประโยชน์แม้แต่น้อยสำหรับการต่อสู้ หรือศาสตร์แห่งวรยุทธ์ แต่สำหรับนักปรุงยา มันเหมือนกับของขวัญล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้ มีเพียงวิญญาณที่แบ่งเป็นไฟและไม้ หรือวิญญาณที่แบ่งเป็นธาตุดินและธาตุไม้เท่านั้น ที่จะสามารถจับคู่กับสิ่งนั้นได้ สิ่งนี้สามารถเพิ่มคะแนนให้กับนางได้อย่างแน่นอน ปรมาจารย์จือเฉิงหยุดเล็กน้อยและกล่าวว่า คะแนนรวมคือ 11 ฉินกูอยู่รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ตอนนี้นางก็ได้อันดับที่1กับลูเซียนหมิง และแซงหน้าอู่กันแล้ว หลังจากนี้นางจะไม่มีคู่แข่ง นอกจากจะเป็นการแข่งขันระหว่างนางกับลูเซียนหมิงเท่านั้น อีกทั้งคุณลักษณะของวิญญาณของนางก็คือน้ำและไม้ และเมื่อระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้น ประโยชน์ของการหลอมเม็ดยาก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น และนี่ก็จะทำให้นางเปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้นไปอีก หลู่เซียนหมิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางแน่นอน อูกันรู้สึกผิดหวังมากขึ้น เขารู้ว่าตำแหน่งผู้นำนั้นอยู่ไกลจากเขาเป็นอย่างมาก ทันใดนั้นเขาก็หมดกำลังใจและทรุดตัวลงกับพื้น ไม่รู้ว่าเขาควรจะแสดงสีหน้าแบบไหนดี อันดับที่ 4 อันดับที่ 5 และอันดับที่ 6 นักปรุงยาทั้งหมด 10 คนรายงานระดับของเม็ดยาที่พวกเขาได้ทำการตรวจสอบตามลำดับ ในขณะที่ปรมาจารย์จิวเฉิงได้ให้คะแนน ทัศนคติของเขานั้นน่าเชื่อถือ และได้รับความเคารพจากทุกคน ในที่สุดก็ถึงตาของหลิงฮั่นแล้ว ผู้สืบทอดหลิงฮั่นได้ทำการหลอมเม็ดยา เปลวเพลิงสวรรค์ ในบรรดาเม็ดยาระดับ2ดาว ความยากในการหลอมนั้นสูง และคุณภาพของเม็ดยานั้นก็อยู่ในระดับสูง การกลั่นขั้นแรกสมบูรณ์แบบ และการกลั่นขั้นที่2ก็สมบูรณ์แบบเช่นกัน นักปรุงยาคนที่10ประกาศออกมา ฮะ อะไร ทุกคนตกอยู่ในความโกลาหล แม้ว่าเม็ดยาที่หลิงฮั่นทำการหลอมนั้นจะด้อยกว่าฉินกูอยู่เล็กน้อย แต่มันก็ถึงระดับสูงแล้ว และควบคู่ไปกับอายุในศาสตร์แห่งการปรุงยาของนางด้วย ซึ่งก็สามารถชดเชยช่องว่างระหว่างทั้งสองได้อย่างแน่นอน ที่จริงแล้ว เขาสามารถเอาชนะเธอได้ด้วยซ้ำ และการกลั่นวิญญาณขั้นที่2เขานั้นสมบูรณ์แบบจริงๆ แต่เดี๋ยวก่อน ภายในห้องหลอมเม็ดยาตอนนั้น เจ้ายังขมวดคิ้ว และก็ยังมีสีหน้าบูดบึ้งอยู่ไม่ใช่เหรอ ปรมาจารย์จิวเฉิงอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา และเมื่อเห็นการแสดงออกที่น่าสงสัยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้คนจำนวนมาก เขากล่าวว่า พวกเจ้าทั้ง10คนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ นักปรุงยาระดับ3ดาวอีก9คนรีบมารวมตัวกัน พวกเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่าหากพวกเขาไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองเป็นการส่วนตัว แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทุกคนก็ดูตกตะลึง และรู้สึกเคารพเป็นอย่างมาก แม้ว่าทักษะในศาสตร์แห่งการปรุงยาในปัจจุบันของหลิงฮั่นนั้น จะด้อยกว่าพวกเขาก็ตาม การกลั่นครั้งแรกนั้นสมบูรณ์แบบและไร้ที่ติ แต่ก็มีข้อบกพร่องเล็กน้อยในการปรับแต่งขั้นที่2 แม้ว่าจะถือว่าสมบูรณ์แบบก็ตาม นักปรุงยาทั้ง10คนพูดคุยกันสักพัก และประกาศบทสรุปสุดท้าย พวกเขาไม่ได้กล่าวถึงคุณภาพของเม็ดยา แน่นอนว่านี่ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ข้าไม่เชื่อ หลู่เซียนหมิงร้องออกมาทางที่ตัวเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องให้ปรมาจารย์จิวเฉิงให้คะแนน ทุกคนก็รู้ว่าหลิงฮั่นได้รับชัยชนะแล้ว และยิ่งไปกว่านั้น ทักษะในศาสตร์แห่งการปรุงยาของเขานั้นก็ไม่ได้ด้อยกว่าใครเลยในหมู่ผู้สืบทอดด้วยกัน นักปรุงยาระดับ3ดาวพูดออกมาโดยไม่สุภาพแม้แต่น้อย นี่คือบทสรุปของพวกเราทั้ง10คน เจ้าสงสัยพวกข้าหรืออย่างไร แม้ว่าหลู่เซียนหมิงจะเป็นผู้สืบทอด แต่ความสำเร็จของเขานั้นควรจะเป็นเพียงแค่นักปรุงยาระดับ3ดาว และเสริมด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเป็นเพียงนักปรุงยาระดับ2ดาวในปัจจุบัน เขามีสิทธิ์อะไรจะสงสัยในบทสรุปที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวจากนักปรุงยาระดับ3ดาวทั้ง10คน เจ้าไม่พอใจอย่างนั้นหรอ ปรมาจารย์จิวเฉิงพยักหน้าและกล่าวว่า ข้าจะให้คะแนนหลิงฮั่น15คะแนน มีใครคัดค้านหรือไม่ ทุกคนแลกเปลี่ยนสายตากัน พวกเขาทั้งหมดคิดว่าหลิงฮั่นนั้นเหนือกว่าหลูเซียนหมิงและฉินกูอยู่อย่างแน่นอน แต่ก็ไม่น่าจะถึง15คะแนน น่าจะได้สักประมาณ 12-13 คะแนน แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้ส่งผลต่อผลลัพธ์แต่อย่างใด ดังนั้นพวกเขาทำไมต้องขัดใจกับปรมาจารย์จิวเฉิง ท้ายที่สุดแล้ว หลิงฮั่นนั้นก็เป็นศิษย์ของเขา ดังนั้นจึงสามารถเข้าใจว่าเขาต้องการยกหลิงฮั่นนั้นขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ช่างน่าเสียดายที่พวกเขาไม่เข้าใจอย่างแท้จริง ปรมาจารย์จิวเฉิงให้คะแนนหลิงฮั่น15 คะแนน ไม่ใช่เพราะว่าเขาจงใจจะยกหลิงฮั่นให้สูงขึ้น แต่เทคนิคที่หลิงฮั่นใช้ในการกลั่นวิญญาณนั้น หลิงฮั่นได้คิดค้นขึ้นมาเอง เพียงเท่านี้ก็สมเหตุสมผลแล้วที่จะเพิ่มอีก2หรือ3คะแนน ไม่ว่าจะอย่างไร หลิงฮั่นก็ชนะด้วยความได้เปรียบอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง ข้าขอประกาศว่าผู้นำในอนาคตของเมืองวิถีโอสถจะเป็นของหลิงฮัน ปรมาจารย์จิวเฉิงกล่าว เสียงของเขานั้นดังกึกก้องราวกับฟ้าร้อง ดังกึกก้องไปยังทั้ง5อาณาเขตของเมืองวิถีโอสถ 300 ล้านปีต่อมา ข้าจะออกตำแหน่งผู้นำ และหลิงฮันจะเข้ารับตำแหน่ง ขอรับ ในศาลาปรุงยาทุกคนก้มตัวลง การแทนที่คนรุ่นเก่าด้วยคนรุ่นใหม่ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และศักยภาพของหลิงฮันก็ทำให้ทุกคนเชื่อว่า ผู้เยาว์คนนี้จะสามารถกลายเป็นนักปรุงยาระดับ4ดาวได้ในอนาคต และจริงๆแล้วอาจจะเหนือกว่าปรมาจารย์จือเฉิงเสียด้วยซ้ำ แม้ว่าเขาจะไม่สามารถเป็นนักปรุงยาระดับ5ดาวได้ แต่บางทีเขาอาจจะไปถึงการกลั่นขั้นที่8ในการกลั่นวิญญาณ ทุกคนผลัดกันทั้งฉินกูอยู่และหลู่เซียนหมิงก็จ้องไปยังหลิงฮั่นด้วยสายตาที่ขุ่นเคือง หากไม่ใช่เพราะว่าการขึ้นสู่อำนาจอย่างกระทันหันของหลิงฮั่น พวกเขาจะมีโอกาสที่เป็นผู้นำของเมืองวิถีโอสถ แต่ขั้นตอนนี้อาจจะนำพาไปยังสวรรค์หรือนรกก็ได้ ขอแสดงความยินดีกับนายน้อยหลิง ผู้สืบทอดคนอื่นๆทั้งหมดก็เข้ามาแสดงความยินดี พวกเขารู้ว่าในอนาคต พวกเขาจะอยู่ภายใต้เงามืดของหลิงฮั่น เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเต็มใจที่จะออกจากเมืองวิถีโอสถ พวกเขาจะต้องก้มศีรษะต่อหน้าหลิงฮั่น หลิงฮั่นพยักหน้าให้ทุกคนด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ในตอนแรกเขาเป็นคนที่ใจกว้างมาก นายน้อยหลิง อูกันเดินเข้ามา แม้ว่าใบหน้าของเขานั้นจะซีดมากก็ตาม แต่เขาก็ยังต้องแสดงความยินดีต่อหลิงฮั่น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ผลลัพธ์นี้ก็เป็นสิ่งที่เขายอมรับได้ เพราะเขาถูกโจมตีอย่างหนักในตอนแรก แต่ในเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างน่าประหลาดใจ ทั้งหลู่เซียนหมิง และเฉินกูอยู่ ไม่ได้ถูกรับเลือกเป็นผู้สืบทอด ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นมาก หลิงฮั่นมองเขาด้วยรอยยิ้ม ในตอนแรกอูกันเป็นคนที่หยิ่งผยอง อูกันต้องการจะเชื้อเชิญหลิงฮั่นเข้าสู่ตระกูล แต่เมื่อเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขาก็ข่มขู่หลิงฮั่นและคิดร้ายกับเขาด้วยซ้ำ อดีตก็ส่วนอดีต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้ายินดีที่จะติดตามนายน้อยหลิง และจะมีส่วนสนับสนุนการเติบโตของเมืองวิถีโอสถ อูกันคุกเข่าลงในขณะที่เขาประกาศความภักดีต่อหลิงฮัน มันเป็นการยอมจำนนจริงหรือความตั้งใจที่จะเข้าใกล้เขามากขึ้น เพื่อที่จะวางแผนร้าย รอยยิ้มมั่นใจกระจายไปทั่วใบหน้าของหลิงฮัน เขามีจิตวิญญาณที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่สามารถรองรับทุกคนในโลกนี้ได้ อย่างไรก็ตาม หากใครต้องการอยู่เคียงข้างเขา และยังคงทำท่าทางเป็นปรปักษ์กับเขา ก็อย่าได้โทษเขาละกัน ที่เขานั้นโหดร้ายและไร้ความปราณี ดี เช่นนั้นก็เป็นกำลังให้ซึ่งกันและกัน หลิงฮั่นยกอูการขึ้น และอูการก็ยิ้ม ดูเหมือนว่าความแค้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะหายไปด้วยรอยยิ้มนี้ แต่ไม่ว่าจะจริงใจหรือไม่ก็ตาม มันก็ต้องถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้ว บางคนอาจรู้จักคนคนหนึ่งมานานมาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย หลังจากนั้นก็มีการเฉลิมฉลองภายในเมือง พวกเขานั้นไม่ได้เชิญบุคคลภายนอกมาเข้าร่วมในครั้งนี้ มันจะต้องรออีก 300 ล้านปีต่อมา เมื่อปรมาจารย์นักปริญญาจือเฉิงสละตำแหน่งผู้นำของเขา และหลิงฮันเข้ารับตำแหน่งแทน จากนั้นพวกเขาจะเชิญคนทั้งโลกอย่างแน่นอน นั่นเป็นสิ่งสำหรับอนาคต 5 วันต่อมาความนิยมก็หายไป และหลิงฮันก็เริ่มเตรียมการเพื่อที่จะไปพบกับหยานเชียนลู